บนแดชบอร์ดของ GTR นะครับ จะมีหน้าจอที่เป็นบอกเกจทั้งหมดของรถ
เรียงเลยดีกว่า
ก็ตัวแรกเนี่ยเป็น transmission oil pressure ก็คือแรงดันน้ำมันเกียร์
แรงดันน้ำมันครับ
ตัวนี้เป็นแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ มีเทอร์โบว่า boost อยู่เท่าไหร่
ครับ
มี transmission oil temp ก็คืออุณหภูมิของน้ำมันเกียร์
อ๋อ
แล้วก็อุณหภูมิของน้ำมันเครื่อง
ครับ
อุณหภูมิน้ำฮะอันนี้คือฟังก์ชันที่ 1 ฟังก์ชันตัวหน้านี้นะครับก็จะบอก
อุณหภูมิน้ำด้วย ครับ ครับผม
boost บอกความเร็ว บอกตัวแรงดันน้ำมัน
แรงดันน้ำมัน
เหมือนกัน ก็เราสามารถปรับตั้งเองได้ว่าเราจะเอาให้ตัวเนี้ยไปอยู่ฟังก์ชันไหน
อ๋อ ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่น ตัวนี้เป็น JDM ก็คือเป็นรถที่มาจากญี่ปุ่น
โดยตรงเลย
ฮะหน้านี้นะครับจะบอกอัตราความสิ้นเปลืองก็คือเป็น
ครับ
consumption ของรถว่าตอนเนี้ยเมื่อ 20 นาทีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองที่เราวิ่งไปเนี่ย
ครับ
เทียบมาแล้วเป็นกี่กิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อ
เราซัดมากซัดน้อยนะครับ
แรงที่เหลือใช่ไหมฮะ
range ก็คือว่าเหลืออีกกี่กิโลเมตรที่เรายังวิ่งได้นะครับ
อันนี้รถญี่ปุ่นชอบทำกันละ ช่วงหลังๆนะ
ใช่
แรงที่เหลือนะ
ก็อัตราการไหลของน้ำมันนะครับว่าน้ำมันที่ส่งมาจากปั๊มติ๊กข้างหลังผ่านเข้าเครื่องเนี่ยพอไหม
ครับ อันนี้มันดูตีจากแก๊สได้เลยใช่ไหมฮะ
ดูได้ครับ
อ๋อ คือว่า คือตีเหมือนกันไม่ต้องตีน้ำมัน
ฮะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา ต่อไปครับ
ตัวต่อมาหน้าครับหน้าที่ 4 ตัวนี้หน้านี้จะเป็นสำหรับผู้ที่ใช้ในการแข่งแล้ว
การแข่ง
นะครับ ก็คือบอกว่าอัตราเร่งนะครับคันเร่งเนี่ยเรากดไปกี่เปอร์เซ็นต์
ตัวไหนบ้าง Excel อ๋อ เอานี่โชว์ได้เลย
นี่ผมกดได้เลยนะครับว่า
อ๋อไม่ต้องสตาร์ทด้วย
ไม่ต้องสตาร์ทว่าเราเหยียบคันเร่งอยู่มากน้อย เอาไว้เวลาอยู่ในโค้งเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ตัวเองได้ว่า
ครับ
คันเร่งเราเหยียบมากไปนะ น้อยไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะบอกตัว GTR ตัวเนี้ยจังหวะถ้าออกตัวเนี่ย
ครับ
จะเป็นขับ4
torque นะ
ฮะก็ front rear torque นะครับก็คือจะแบ่งกำลังเป็นขับ4ขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ สี่ล้อเลย four wheel เลย
แต่พอรถเริ่มลอยปุ๊บจะปลดเหลือขับ2ข้างหลังอย่างเดียว
กดเลยใช่ไหม
ฮะมันจะปลดระบบของมันเองให้เหลือขับ2เพราะว่าขับ4เนี่ยช่วง sprint ตอนแรกออกตัวเนี่ยขับ4จะดีกว่าได้เปรียบ
ครับ ออกตัวเร็วกว่าใช่ไหมสี่ล้อใช่ไหม
เร็วกว่า แต่ถ้ารถวิ่งแล้วนะครับแล้ว
ไหลแล้วใช่ไหม
ไหลแล้วเนี่ยขับ2ได้เปรียบ เพราะว่าไปได้เร็วกว่า
ไหนจะเข้าโค้งไหนจะอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
พอสี่ล้อก็คือว่า <coughs> ช่วยแรงบิดมากกว่า
ช่วยตะข่ายใช่ครับ
นะ
แล้วก็ตัวต่อมานะครับ Accel กับ Braking G เนี่ยก็คือเป็นตัววัดแรง
ครับ
G นะครับในแนวหน้าหลังของรถ
ครับ
ว่าตอนนี้สมมุติเราเร่งเนี่ยแรง G อยู่ที่เท่าไหร่ จะมี G sensor จับอยู่นะครับหรือเราเบรกเนี่ยเราเบรกที่แรง G เท่าไหร่
ครับ
นะครับตัวนี้ว่าเราใช้เบรกไปกี่เปอร์เซ็นต์เราเหยียบมากเหยียบน้อยนะครับก็อันนี้พอผมเหยียบมากมันก็จะขึ้นตาม
ครับผม ว่าแล้ว อันนี้ก็ดูภายนอกเป็นของเดิมๆหมดนะ เครื่องเสียงบอสอะไรระบบอันนี้ของมันอยู่แล้ว ขอดูเครื่องดีกว่า
ได้เลยครับ
ดูเครื่องนิดนึง ต้องดูแหละสำคัญเลยเครื่องเนี่ย แต่แอร์นี่ระบบแอร์ก็ออกเองเลยนะขนาดไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ มาดูเครื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวทางนี้ดีกว่าให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ เครื่อง 550 แรงม้า
550 แรงม้าครับในสเปคเดิม
สเปคเดิมนะครับ สิ่งที่แตกต่างออกไปคือติดแก๊ส
ใช่
หัวฉีดนี่เลย
ฮะอุปกรณ์ก็จะมีตัวหัวฉีดนะครับที่เราเห็นหลักๆก็คือตัวนี้
ครับ
คือตัวหัวฉีดแก๊สจะเห็นอยู่6หัวก็สำหรับเครื่องยนต์6สูบ เพราะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง6สูบ V
6 สูบนะฮะ แก๊สแบตจะอยู่ที่นี่ ปัญหาถ้าพูดถึงปัญหาคงยังไม่เจอนะครับเพราะว่าซึ่งซื้อมาใช่ไหม
ก็ ยังใหม่อยู่ครับรถยังใหม่
ไม่ติดไม่อะไรนะครับ
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3,800 ซีซีนะครับ twin turbo
Twin turbo
เป็นเครื่องแบบ V
เทอร์โบนี่เลย
เทอร์โบก็จะอยู่2 ข้างด้านล่าง
ที่ จุดนี้เลยสองข้าง
ก็เทอร์โบตัวของสเปค
ลงด้านล่าง
V เนี่ยจะแตกต่างกับเทอร์โบของตัวธรรมดา
ครับ
นะครับตัวใบหน้าจะเยอะกว่า มันปั่นใบทำลมได้เยอะกว่า
รอบดีกว่า
ในช่วงชาย
หาจุดที่แตกต่างออกไปจากเดิมๆเลยดีกว่ามันมีอะไรอีกฮะท
ในห้องเครื่อง
ี่เพิ่มไปใช่ฮะในห้องเครื่อง
เทอร์โบอย่างเดียวเลยครับ
เทอร์โบอย่างเดียวใช่ไหมครับที่เหลือเดิมๆ
เทอร์โบตัวสเปค V แพงกว่าเทอร์โบตัวธรรมดาเนี่ยประมาณ3เท่า
โอ้โห แล้วอย่างตัวเดิมๆนี้แบบเอาเพิ่มเทอร์โบได้ปะ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมเพราะมันเครื่องเดียวกันใช่ไหมฮะ
เครื่องตัวเดียวกัน
มัน
เทอร์โบจะอยู่ด้านล่างครับ
ไม่เห็นนะ
มองไม่ค่อยเห็นครับ
มันซ่อนอยู่ข้างล่างใช่ไหมวางเครื่องใช่ไหม
ห้องเครื่องจะแน่นๆนิด
อ๋อผู้โดยสารเต็ม
ๆผู้โดยสารเต็มครับ กว่าเราจะหาที่วางอุปกรณ์เพิ่มเติมของแก๊สเข้าไปได้ก็น้ำเหงื่อตกเหมือนกัน
<laughs> ไม่เคย นะ หม้อต้มผมยังไม่เห็นเลยในระบบแก๊ส
หม้อต้มจะติดอยู่บน firewall สีทองทองอันนั้นนะครับจะเป็นหม้อต้มของ
นี่เลยสีทองทอง
KME ซึ่งรองรับได้ประมาณ550แรงม้า
อ๋อเราต้องดูเลยใช่ไหมครับว่ามันไซส์ไหนอะไรนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็บนอุปกรณ์แก๊สเนี่ยก็คล้ายๆกับ
ครับ
การที่เราไปแต่งระบบน้ำมัน
อือฮึ
นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีก
ค่อยคุยในช่วงกูรูดีกว่า
รายละเอียด ได้
แล้วในพวกของเหลวพวกอะไรฮะกินปกติ
ก็ของเหลว
ต้องสเปคยี่ห้อไหมฮะ
ทั้งหมดจะเป็นสเปคของ GTR นะครับน้ำมันเครื่องเป็น Mobil 1แต่น้ำมันเกียร์เนี่ยจะเป็นของ
อ่า
GTR เพราะว่าเกียร์ของ GTR รุ่นนี้จะเป็น
ครับ
ระบบที่เป็นเรียกว่า Dual Clutch
อือฮึ
ซึ่งมันจะเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วมาก
อ๋อระบบเปลี่ยนเกียร์จะเร็วใช่ไหมฮะ
แต่ว่าข้อเสียของ Dual Clutch เนี่ย
ครับ
ถ้าเราขับในสนามแข่ง
ครับผม
นะครับ
อือฮึ
ในสนามแข่งเนี่ยเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุก
อือฮึ
3,000 กิโล
3,000ทำไมฮะ
เพราะว่ามันร้อนจัด
มันร้อนจัดมันทำให้
อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ขึ้นไปประมาณสัก140องศา
โหขนาดนั้นเลยโชว์เลยใช่ไหมฮะเมื่อกี้ที่โชว์เลย
โชว์ขึ้นมาเพราะมันมีอุณหภูมิบอกนะครับ
อ๋อ
ก็ถ้าเราวิ่ง140เรื่อยๆเนี่ย 3,000 กิโลต้องเปลี่ยนละ
อืมครับ
เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 30,000
โอ้โหก็พอสมควรนะก้อนนี้เป็นเดิมๆอยู่เดี๋ยวขอดูท้ายรถแล้วกันที่บอกว่าติดแก๊สเปิดท้ายรถให้ผมดูหน่อยแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
อ๋อ นะ ติดแก๊สนี่ ก็บอกว่า ตก3 บาทใช่ไหม
ประมาณ3 บาท 4 บาท
3 บาทต่อโล นี่เลยถังแก๊สข้างในไม่ได้ซ่อนอะไรนะครับแต่ซ่อนเด็กได้เลยนะเนี่ย
หมดแล้ว พอดีคันนี้มันไม่มีข้างล่างครับข้างล่างมันแฟลตหมดเลยเรียบหมดไม่มีที่ใส่ยางอะไหล่
<laughs> อ๋อ อ้าวจริงดิครับ
ฮะเพราะว่ายางตัวยางเองก็เป็นรันแฟตอยู่แล้วมันไม่แบน
ที่ไม่ต้อง อ๋อใช่ครับ มันไม่แบนใช่ไหมเหยียบไปเถอะใช่ไหม
เหยียบไปตะปูฝังไปก็ไม่รู้
ไม่ต้องกลัวหนีอะไรฝังไว้ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็เป็นตันๆเลยใช่ไหมครับไม่มีอะไรอ
ตันๆเลยครับ ก็ข้างล่างเป็นถ้อยเสียก้อนมาคือมา
ยู่ข้างล่าง อ๋อที่ตีมันจะเป็นตีโค้งแล้วก็ออกมาใช่ไหมครับส่วนมากรถออกทรงสปอร์ตรถแข่งก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมตีวน
ใช่ครับ
อันนี้เลยดีกว่า ถังแก๊ส ของที่ทำเลยใช่ไหมฮะ
ถังแก๊สเป็นของยี่ห้อสยามแมกเนต
สยามแมกเนต
นะครับก็เป็น partner กัน
อ๋อเป็นก็เป็นรุ่นใหม่เลยนะฮะเป็นเกจแบบนี้ดูนะ เป็นวัด
ก็ ตัวถังเนี่ย
อืม
จุได้48ลิตรก็วิ่งใกล้เคียงกับน้ำมันสักประมาณ40ลิตร วิ่งถังหนึ่งก็ได้ประมาณ200กิโล
อืมติด
ไม่มีครับพวกนี้
อือฮึ
ติดตั้งไม่มีกลิ่นแน่นอน
กลิ่นไม่มีใช่ไหม อืมไม่มีระเหยไม่มีรั่วนะ
เพราะว่าระบบแก๊สจริงๆเป็นระบบปิดนะครับ
ครับ
ถ้าเราดับเครื่องไว้อย่างเงี้ยแล้วเราเปิดสวิตช์กุญแจไว้แก๊สก็ยังไม่ออกจากถัง
อ่า อืม
จะออกมาก็ต่อเมื่อกล่อง ECU เป็นคนสั่งให้วาล์วตัวนี้ที่เราเห็นสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
เป็นวาล์วไฟฟ้า
อือฮึ
เปิดการทำงานปุ๊บแก๊สก็จะไหลไปหน้ารถ แล้วที่หน้ารถที่เมื่อกี้หม้อต้มเราก็จะเห็นวาล์วสีฟ้าแบบนี้อีกตัวหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับกล่องก็จะเป็นคนสั่งเหมือนกันว่าให้เปิดแล้วก็จ่ายเข้าไปในระบบเครื่องยนต์
ไว้ save อีกทีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะตัวนี้
ตัวถังพร้อมวาล์วอยู่ไม่กี่พันครับ
อ่ะไม่เท่าไหร่นะถังพร้อมวาล์วโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีครับคุณผู้ชมแต่ช่วงนี้